Olivia Rodrigo จากเด็กหญิงผู้รักเสียงดนตรี สู่ซูเปอร์สตาร์แห่งยุค โอลิเวีย อิซาเบล โรดริโก เกิดเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ ปี 2003 ที่เมืองเทเมกูลา รัฐแคลิฟอร์เนีย ตั้งแต่ยังเล็ก เธอหลงใหลในเสียงดนตรีและการแสดง เธอร้องเพลงตั้งแต่อายุเพียง 4 ขวบ และเริ่มเรียนเปียโนกับกีตาร์ในวัยประถม พ่อแม่ของเธอเห็นแววในตัวลูกสาวคนนี้ จึงคอยสนับสนุนในทุกก้าวของความฝัน โอลิเวียเริ่มต้นเส้นทางในวงการบันเทิงด้วยการแสดงซีรีส์ของดิสนีย์อย่าง Bizaardvark และ High School Musical The Musical The Series แม้บทบาทเหล่านั้นจะยังไม่ทำให้เธอโด่งดังในทันที แต่เธอกลับใช้ช่วงเวลานั้นในการฝึกฝน เขียนเพลง และเข้าใจความรู้สึกของผู้คนรอบตัว ในปี 2021 ทุกอย่างเปลี่ยนไป เมื่อเพลง Dr. CERS License ถูกปล่อยออกมา เพียงไม่กี่วัน เพลงนี้ก็กลายเป็นกระแสไปทั่วโลก เสียงร้องที่เต็มไปด้วยความรู้สึกจริงใจ และเนื้อเพลงที่พูดถึงความเจ็บปวดในรักแรกทำให้คนฟังทั่วโลก ต่างรู้สึกเชื่อมโยงกับเธอ โอลิเวียไม่ได้ดังเพราะโชค แต่เพราะเธอซื่อสัตย์กับหัวใจของตัวเอง เธอเขียนเพลงจากเรื่องราวจริง ทั้งความรัก ความเสียใจ และการเติบโต ทุกถ้อยคำ ทุกเสียงร้อง สะท้อนความเป็นมนุษย์ในแบบที่ไม่ต้องเสแสร้ง จากเด็กหญิงที่นั่งเขียนเพลงในห้องเล็กๆ วันนี้ เธอกลายเป็นศิลปินหญิงรุ่นใหม่ที่สร้างแรงบันดาลใจให้คนทั้งโลก เธอสอนเราว่าอย่ากลัวที่จะเป็นตัวเอง และอย่าหยุดเดินตามเสียงในหัวใจ ขอบคุณที่ติดตามเรื่องราวของ Olivia Rodrigo ถ้าคุณชอบเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ